เจิดจำรัสสะบัดสีแดงสีเขียวสีส้มสีฟ้าเอ้ย เมตตาเขาเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอีดูเอ็น เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก่อนเลี้ยงคนในหมู่บ้านให้รอดก่อนมีน้ำใจมีเข้าใจแต่รัฐบาลหน่วยงานองค์กรเขาจะจัดการเองให้อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ได้ไม่ใช่ให้มาแล้วได้สัญชาติการศึกษาก็อยู่ในที่ตรงนั้นถ้าให้ไปศึกษาร่วมกับคนอื่น ครูมันจะพูดภาษาพม่าได้ไหมโรงเรียนอื่นนะแล้วจะ speak อังกฤษแล้วเขาจะพูดอังกฤษเข้าใจไหมแล้วงบประมาณที่จะจัดสรรครูไปสอนน่ะมันจะไปยังไง อาหารการกินการใช้ชีวิตการสื่อสารเด็กมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเด็กมันไม่คนละภาษาแบบเนี้ยมันไม่ใช่โรงเรียนอินเตอร์ แยกแยะค่ะให้มาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่มาอยู่ในศูนย์อพยพเป็นเวลา1ปี2ปี3ปีแต่ต้องอยู่ในพื้น
คนด่าทั้งประเทศครับนะ ไอ้สสไทยหัวใจพม่าเนี่ยนะ ก็อพยพก็อยู่ตรงศูนย์อพยพสิจะมาปะปนกับคนไทยทำไมเขาว่าอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการศึกษาหรอกครับมันมีเรื่องอื่นตามมาเยอะแยะ นะ สมมุติถ้าพม่ามาเรียนกับคนไทยนะให้การศึกษาเนี่ยนะก็จะต้องอะไรครับมีงบประมาณในเรื่องของอาหาร นะ จะกินจะอยู่ยังไงคุณจะสื่อสารกับคนไทยยังไงจะเรียนร่วมกันยังไง คำถามหลายคำถามเยอะแยะมากมาย นะครับ คุณมาอยู่กับคนไทยแล้วคุณจะพูดภาษาไทยหรือภาษาพม่า แล้วหรือจะพูดภาษาอังกฤษ นะกลายจะเป็นโรงเรียนอินเตอร์พม่าหรือยังไง นะงบประมาณก็ต้องลงไป นะครับคนไทยยังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนี่ยพี่แกบอกเนี่ยนะ พม่าทุกวันนี้เป็นไงครับเดินขโมยของตาม แม่สายเชียงราย นะเขาเพื่อป้องกันไว้ให้แล้วมาเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องมาด้วยใช่ไหม มาเรียนเนี่ยแล้วพ่อแม่ไปจะมารับมาส่งยังไง หรือต้องไปอยู่กับพ่อกับแม่หรือยังไงหรือจะเป็นโรงเรียนประจำ เรียนประจำก็ต้องอยู่ต้องกินต้องนอน นะต้องมีผ้าห่มหมอนมุ้ง นะงบประมาณจะเอาจากไหนมาเลี้ยง นะครับเนี่ยคำถามสารพัดเยอะแยะเลยไอ้พวกนี้มันคิดตื้นๆน่ะนะ คิดอะไรคิดตื้นๆไปเรื่อยเปื่อย นะ ไปรับดู เด็กพม่านี่โอ้โห นะ เด็กไทยนี่ยังไม่ได้เรียนหนังสือเลยบางคนบางที่โรงเรียนห่างไกลโรงเรียนบนดอยเอางบประมาณไปตรงนั้นดีกว่า นะครับไอ้ตรงศูนย์อพยพเขาก็ผลักดันผลักดันผลักดันซึ่งก็พม่าไม่ยอมไปไม่ยอมไปไม่ยอมไปก็อยากอยู่ไทยอยากอยู่ไทยอยากอยู่ไทยไอ้สสก็บอกมาอยู่เลยมาอยู่เลยมาอยู่เลย อ๋อมาอยู่เลยเดี๋ยวให้เรียนเดี๋ยวให้เรียนเดี๋ยวให้เรียนอย่างเงี้ยสสไทยก็ใจดีใจดีเหลือเกินนะสสไทยหัวใจมินออนไลน์สสไทยหัวใจ อังวะเนี่ยนะ ใจดีเหลือเกินนะครับนะ พร้อมต้อนรับนะอุ้มชู นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพม่าเนี่ยไปห่วงอะไรมากมายนะครับเขาผลักดันอย่างเดียวแหละมึงไม่ต้องให้มาเรียนหรอก นะ เดี๋ยวคนไทยจะกลายเป็นเรียนภาษาพม่าซะอีก นะครับตื่นเช้ามากับมิงกระบา นะ ได้เรียนรู้2ภาษา3ภาษา นะครับ เอาไหมล่ะอยากให้ลูกเรียนภาษาพม่าไหมล่ะดีออกใช่ไหมจะได้เป็นไกด์เที่ยวพม่า ใช่ไหม นะครับเรียนรู้2ภาษา3ภาษาไปเลยใช่ไหมมิงกระบานะ สมควรนะสมควรที่ประชาชนเขาด่า นะครับ โอ้ด้อยค่าทหารนะ ตัดงบทหารนะครับ แล้วก็มา อุ้มชูพม่า เอาอะไรคิดวะ นะ อยากให้มีสสพม่าอุ้มชูไทยแบบนี้บ้างจังเลย นะสสประเทศอื่นเขาไม่เห็นจะมีใครมาอุ้มชูต่างด้าวเท่าไอ้คนนี้เลยวะ นะครับกรีดเลือดมานี่คงเป็นสีพม่ามั้ง นะ ทั้งพรรคแหละครับไม่ใช่คนนี้คนเดียวหรอกทั้งพรรคมันนั่นแหละนะสสไทยหัวใจพม่าทั้งพรรคนั่นแหละ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ